ครับวันนี้ก็มาพบกับ วี พี สาม นะครับ การหาเห็ดเหมือนเดิมครับ หรือว่าอีสานบ้านเฮาก็คือหาเห็ดตามทงตามป่านะครับ นี่ครับ บอนไหนที่มันเคยออกมันก็ออกนะครับ พี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันว่ามีบ่ครับ เริ่มทำการเคลียร์แล้วครับ เอานี่ดิ โอ้ นี่เคลียร์จนมุนก็บ่เห็นเห็ดบ้านเอา
เอา มันนี่ปวกกินแล้ว
เอาคือเก่า ใส่ปวกกินแบบใดเย็น โอ้ มันเป็นเห็ดดินตัวบ่แม่นบ่แม่น เคลียร์ไปครับ มันจะชอบอยู่ที่เดิมนะครับ พวกเห็ดนะครับ ครับเคลียร์ไปเรื่อยๆครับ นั่นดิแม่บ้านนั่น อ้าวเห็นนะครับ เก็บครับเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวเอาที่เก็บก่อนนะครับ เห็ดมันจะชอบอยู่ที่เดิมนะครับ นี่แหละพี่น้องเขาเรียกว่าอีสานบ้านเฮา ดูแล้ว
เฮ็ดอิหยัง
เห็ดอันเดียวอันยาวยาวตัวน้อยยาวเออตัวไหนเอามันเอาแล้ว
มันตายแล้ว
ตัวน้อยเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ผมไว้ นี่ครับ เห็ดนะครับ
เอิ้นเฮ็ดหยัง
บ่ฮู้แล้ว
เห็ดไข่
อันตรายนะครับเราไม่รู้ว่าเห็ดใครนะครับมีกิ้งกือด้วยครับ นั่นดี
อืม ขาหาย
เออลาไว้หันละ เห็ดใครนะครับ ขนาดเรายังไม่รู้ว่าเห็ดใครนะครับ แต่มันเป็นเห็ดเราแน่นอนครับเพราะเราเพราะเรามาเจอนะครับ นี่ดอกนี้ ตัดขาหน่อย ขาดำๆมันตัดหน่อย เออ
หมดแล้วเหรอ
บอกแล้วมันมันไม่เฟมาเลย ว่าจะว่าจะคนสิมา บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวเจอกันใน วี พี สี่แล้วกันครับ อี พี สี่ครับ